นี่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ตัวผู้ พ่อมันเป็นไก่ป่าลอย ไก่ป่าเลือดร้อยครับ จากเหล่าทางพู้นแหละ อุทยานอนุรักษ์นายูงน้ำโสมครับ แม่มันเป็นไก่ต่อครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นไก่ป่าตัวแม่น้ำหนึ่งครับ ไก่ป่าตัวแม่น้ำหนึ่งครับ พ่อมันเป็นไก่ป่าเลือดร้อยครับ เป็นไก่ป่าแท้ครับ อยู่ทางป่าอนุรักษ์นายูงน้ำโสมทางพู้นล่ะครับ ส่งแม่มันเป็นไก่ต่อครับ รวมทั้งตัวผู้ตัวนั้นแหละครับ อกสีฟ้านครับ พ่อมันเป็นไก่ป่าเลือดร้อย แม่มันเป็นไก่ต่อครับ เป็นคอกเดียวกันหมดครับ อยู่นี่ครับ นี่ครับ คอกเดียวกันหมดครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงไก่ป่าให้นิ่งครับ โดยที่บ่ต้องผูกขา โดยที่บ่ต้องขังคอก เฮาเลี้ยงแบบโบราณโบราณแบบธรรมชาติ การปล่อยแบบธรรมชาติ ก็อนุรักษ์ขยายพันธุ์ครับ ให้มาขยายพันธุ์ก็มีครับ เป็นไก่ป่าตัวผู้น้ำหนึ่งกับเป็นไก่ป่าตัวแม่น้ำหนึ่งครับ ก็ทับกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลูกออกมาก็สิคือไก่ป่าเลือดร้อยทั่วไปแหละครับ เพราะว่าบ่ได้เอาไก่ต่อไปขันอิหยังครับ ก็มีอีกไก่ต่อตัวแม่ครับ ไก่ต่อแท้เลยครับ แต่ว่ามีอยู่สองตัวครับ ก็มีคือกันครับ ในส่วนไก่ต่อคือตัวนี้ครับ นี่ครับ ให้เห็นกัน นี่ครับ ไก่ต่อตัวนี้ ตัวนี้คือไก่ต่อครับ นี่ครับ ไก่ต่อครับ ไก่ต่อครับ นี่คือไก่ต่อครับ นี่คือไก่ต่อ ระหว่างไก่ต่อกับไก่ป่าบ่คือกันครับ นี่ นี่ไก่ นี่ตัวนี้คือไก่ป่าครับ หาง เบิ่งหางก็ฮู้ครับ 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 หางไก่ต่อกับหางไก่ป่าบ่คือกันครับ ลักษณะการเลี้ยงไก่ป่าให้นิ่งก็เลี้ยงแบบนี้แหละครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ธรรมชาติครับ บ่มีหยังมากมายจนเกินไปครับ บ่ให้มันตกใจหรือหยังก็แล้วแต่ครับ บ่ให้ไก่ป่าตกใจเด็ดขาดครับ ก็เลี้ยงแบบนี้ครับ แบบธรรมชาติ ธรรมชาติครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติที่สุดครับ ให้ไก่ป่าให้นิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จั่งใดก็เข้ามาแล้วก็กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ให้แหน่เด้อครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube ประเด็นจินพละครับผม